สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พบกับผม Fullmag นะครับแล้วก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook นะครับ ก็คือชื่อ Fullmag เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆครับ เพจนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อไว้ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆนะครับ ผมมีคำไทยโบราณเขาว่ากันในประโยคหนึ่งนะครับเขาบอกว่าอย่าดูถูกของ4อย่างนะครับ แล้วก็ของ4อย่างในนี้นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือลูกอสรพิษนะครับ ปืนก็เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกโตๆอย่าง.45อย่างเงี้ยนะครับหรือ11 ม.นะครับ เป็น9 ม.นะครับเป็น380นะครับหรือ.22นะครับ ปืนก็เช่นเดียวกันนะครับ โดนเข้าไปนั้นก็ กลายเป็นเสือลำบากได้เหมือนกันนะครับแม้กระทั่ง.22นะครับ ลูกมันเล็กนะครับแต่ว่าพิษมันเท่าแม่นะครับ ดังเช่นลูกอสรพิษนะครับ มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับที่มีรสนิยมนะครับในการ ที่จะซื้อปืนกระบอกเล็กๆนะครับ หรืออาจจะเป็นปืนกระบอกที่2ที่3นะครับ หรืออาจจะเป็นปืนกระบอกแรกนะครับก็ชอบแต่จะซื้อกระบอกเล็กๆนะครับ บางท่านก็สอบถามเข้ามานะครับปืนกระบอกเล็กๆเนี่ย เอาปืนอะไรดีนะครับ บางท่านก็บอกว่าปืนลูกโม่ก็ยังไม่เล็กพอนะครับ ต้องการแบบเล็กๆเลยนะก็ต้องเป็นปืนกึ่งอัตโนมัตินะครับ ส่วนปืนลูกโม่ที่เล็กๆก็ที่นึก ขึ้นมาได้ก็จะมีแค่พวกประมาณ North American Arms นะครับแต่ก็คือเล็กจริงนะครับแต่การใช้งานแล้ว ไม่ work นะครับเป็นการทำให้เล็ก เพื่อทำลายสถิติเฉยๆนะครับ ปืนทั้งสองแบบนี้นะครับก็เป็นปืนกึ่งอัตโนมัติทั้งคู่นะครับ แบบที่1ก็คือ.380นะครับ และปืนอีกหนึ่งกระบอกนะครับก็คือ.22นะครับ บางท่านนะครับก็ชอบจริงๆนะครับซื้อปืนเล็กแล้วก็ซื้อปืนอีกนะครับก็ซื้ออีกซื้อเล็กๆอีกนะฮะก็บางทีปืนเล็กมันก็มีเสน่ห์ในตัวมันเองนะครับเพราะว่า สิ่งที่ปืนโตไม่มีนะครับอาจจะซุกซ่อนไว้ในบ้านนะครับหลบตาลูกหลานนะครับ ก็ โอกาสที่จะหาเจอก็ยากนะครับในลูกหลานนะครับ บางทีเด็กวัยกำลังซนนะครับก็ จะมาหาปืน ญาติพี่น้องในบ้านมาหาปืนพ่อปืนแม่ก็ ซ่อนไส้พ้นตาก็ จบเรื่องไปนะครับ บางท่านก็อาจจะมีปืนใหญ่หลายกระบอกแล้วนะครับ เอาปืนเล็กสักกระบอกสีอะไรเงี้ยก็ อาจจะซื้อมาเป็นคอลเลกชันส่วนตัวนะครับ แต่บางท่านก็ชอบปืนเล็กเป็นชีวิตจิตใจเลยนะครับ แต่อย่าถามผมนะฮะ ถ้าเกิดถามผมก็ชอบหมดนะครับปืนนะฮะจะว่าปืนเล็กปืนใหญ่ผมก็ชอบหมดนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องสอบถามนะฮะเรื่องขายหรือเปล่านะฮะ ปืนเล็กนะครับเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะมีมิติที่ สมดุลกับคนเอเชียเราด้วยนะครับเพราะว่าคนเอเชียเราเนาะก็ ไม่ได้สูงใหญ่อย่างยักษ์ปากหลั่นนะครับก็ ปืนเล็กๆก็พอนะครับ แล้วก็สภาพในบ้านเมืองปัจจุบันของเรานี้นะครับก็เป็นสังคมเมืองมากขึ้นนะครับ ปืนลำกล้อง5นิ้ว6นิ้วในสมัยนี้ก็ถือว่าจะ ถ้าจะน้อยลงนะครับ โลกปัจจุบันนี้ก็ให้ความนิยมและก็ยอมรับในปืนเล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าท่านมีญาติพี่น้องนะครับที่เป็นตำรวจนะครับอายุสัก60หรือ60กว่าๆได้แล้วนะฮะ ก็ ถ้าเคยเห็นท่านพกปืนตอนเด็กๆนะฮะก็อาจจะเป็น11 มม.นะฮะ ลำกล้องยาวๆ5นิ้วนะครับพกตุงๆนะฮะเพราะว่าเป็นการปราม เหตุได้ด้วยนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะฮะบางทีก็ใกล้เกษียณนะครับหรืออาจจะเกษียณมาแล้วนะครับก็บางทีนี่ปืนนี่เบื่อเลยนะครับบางทีพกทั้งชีวิตนะครับตำรวจบางท่านนะครับ ผมเองก็เคยเห็นนะฮะ บางท่านก็พกมาทั้งชีวิตนะครับก็พอแก่แล้วเกษียณแล้วก็ไม่เอาเลยก็มีนะฮะ หรืออาจจะประมาณว่าเป็นเล็กๆพอก่อนเกษียณนะครับ เพียงไว้เพียงแค่ ป้องกันตัวจริงๆนะครับ วันนี้ก็มาชวนเพื่อนๆคุยนะครับว่า เพื่อนๆนะครับที่จะซื้อปืนเล็กๆนะฮะ จะเอียงเองไปขนาดใดนะครับแล้วก็ปืนเล็กๆปัจจุบันนี้นะครับ ก็เท่าที่เหลือๆนะฮะก็จะเหลืออยู่ไม่กี่ขนาดแล้วครับสำหรับประเภทกึ่งอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น.22นะครับ.32นะฮะแล้วก็380นะครับ แต่ว่าผมก็ตัดมาแล้วนะครับปืนเล็กๆตัวนี้นะครับที่เขาจะนิยมจริงๆนะครับก็คงจะเหลือแค่380กับ.22นะครับเพราะว่าเจ้ากระสุน.32นะครับแล้วก็.25นะครับหรือ 6.35 นะครับซึ่งก็มีมิติที่หน้าตัดที่ใหญ่กว่า.22เล็กน้อยนะครับก็ ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่ากับ2ขนาดนี้หรอกครับ ส่วนมากปืนเล็กๆแล้วคนเราก็มักจะมองมาที่ เอา380ดีไหมนะครับ หรือไม่.22ดีไหมนะครับก็2ขนาดนี้ค่อนข้างที่จะขับเคี่ยวกันมา ตลอดนะฮะ ส่วนปืน.25นะฮะ แล้วก็.32นะครับในบ้านเราก็เหลือน้อยแบบนะครับ.25นี่แทบจะเงียบหายไปเลยนะครับก็มีแค่ไม่กี่ยี่ห้อแล้วครับก็มีพวก บาเรต้า 21A แบบนี้นะครับแต่เป็นกระสุนขนาด.25นะครับก็เป็นทรงแบบนี้นะครับ แล้วก็ CZ92 นะครับถ้าที่จะเห็นในบ้านเรานะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นปืนเก่าๆนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ ล้มหายตายจากไปบ้างก็มีนะฮะแล้วก็ส่วน.32นะครับก็ยังพอมีให้เห็นบ้างประปรายนะครับไม่ว่าจะเป็นบาเรต้า นะฮะ3032นะครับ หรือจะเป็น North American Arm นะครับ Guardian นะครับก็เป็น.32นะครับก็ยังพอมีเห็นบ้างประปรายนะครับ ส่วนปืนเก่านี่ก็เก่าจริงๆนะฮะอย่างพวกสตาร์ลาม่าพวกนี้ก็ถือว่าเก่ามากนะครับหรือโค้ดรุ่นเก่าๆนะครับก็ ปัจจุบันนี้ก็หลงเหลือให้เห็นน้อยนะครับ ก็จะหลงเหลือเพียงแค่.22กับ380นะครับ แล้วทีนี้นะครับเรามาพูดกันเรื่องข้อดีของกระสุนทั้ง2ประเภทนี้นะครับ ผมจะนำมาวางไว้4ขนาดนะครับ11 มม.นะครับ9 มม.นะครับ อันนี้จะจัดว่าเป็น9 มม.ก็ได้นะครับแต่ก็ ถ้าเรียกให้ตรงตัวจริงๆนะครับก็ต้องเป็น380 ACP นะครับ แต่ทางยุโรปมักจะเรียกว่า9 มม. Browning นะครับเพราะว่าคำว่า Browning ก็คือให้เกียรติของผู้คิดค้น กระสุนหน้าตัดนี้นะครับเพราะว่าจอห์น บราวนิงเป็นคนที่ชอบกระสุนในหน้าตัด.38 มากๆนะครับ ทำกระสุน หลากหลายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น.38 ACP แล้วก็ยังไม่พอนะฮะ ยังทำ380 ACP อีกต่างหากนะครับ แล้วก็ทำ38 Super ท่านเป็นคนที่ชอบกระสุนในชั้นหน้าตัด9 มม.นะครับก็เลยเรียกให้เกียรติท่านว่าเป็น9 มม. Browning นะครับแต่ถ้าเกิดใน บ้านเราก็มักจะเรียกกัน9สั้นนะครับ แต่เมืองฝั่งอเมริกานะครับก็มันจะเรียกว่า380นะครับ แต่ฝั่งยุโรปก็จะเรียก9 มม. Browning นะครับหรือ9 มม. Short นะครับ กระสุนทั้งสองประเภทนี้ก็มีดีต่างกันนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเกิดจะคิดที่จะเลือกปืน2ขนาดกระสุนนี้นะครับก็อยากให้รับรู้ข้อดีและก็ข้อเสียไว้ ในตัวนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับกระสุน.22นะครับผมขอเริ่มที่ขนาดเล็กก่อนนะครับ ผมเองก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับสำหรับข้อดีของปืน.22นะครับแต่วันนี้ก็เลยอยากจะทำคลิปเปรียบเทียบคู่กันไปกับ380นะครับ ปืนในชั้น.22นะครับปืนเล็กๆนะฮะ sub micro อย่างนี้นะครับหรือ micro compact เนี่ยนะครับ พิกัดตัวนี้แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ พิกัดตัวแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ ไม่รู้อันไหนเล็กกว่ากันก็ยังไม่รู้เลยทุกวันนี้นะฮะ380ยังเล็กกว่าด้วยนะแล้วก็380ยังเบากว่าด้วยนะครับ ก็ จะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าสำหรับปืน2ขนาดนี้นะก็มีข้อแตกต่างได้เปรียบเสียเปรียบที่ กินกันไม่ลงนะฮะ ก็ได้อย่างเสียอย่างไปตามรูปแบบของ โลกใบนี้นะฮะ สำหรับปืนพกสั้นขนาด.22เล็กอย่างนี้นะครับก็มีประโยชน์นะครับก็คือ1นะฮะ กระสุนมันหาง่ายครับ ก็ซ้อมมือก็ไปเป็นภาระอะไรมากมายนะครับ แล้วก็อย่าว่าแต่ปืน.22นะครับที่ว่าเรา ใช้สำหรับยิงเล่นนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ยิงมากเท่าไหร่นะครับปืน.22นะฮะ ก็ยิง5กล่อง10กล่องก็พอนะครับเพราะว่า ปืนกระบอกอื่นก็มีใช้นะครับก็เอาไว้แค่ รสนิยมตัวเองที่ชอบนะครับในปืนขนาดเล็กๆนะฮะ ก็กระสุนมีมากมายหลากหลายแบบนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ.22โดนเข้าไปก็ เป็นเสือลำบากมาหลายรายก็เคยเห็นนะฮะ บางคนก็ซีเรียสเพราะ.22ก็มีนะครับ ปืนบางที ไม่จำเป็นจะต้องเอากระสุนโตๆก็ได้ครับ ขอให้มันยิงเข้าเป้าก็ ไม่เหลือเหมือนกันนะครับ ส่วนกระสุน.380นะครับเพื่อนๆครับก็เป็นกระสุนที่หน้าตัดค่อนข้างที่จะมาตรฐานนะครับ ก็ราคาก็แพงด้วยนะครับ ไอ้ครั้นที่จะนำมาซ้อมมือนะครับก็ ถ้าเกิดสู้ราคากระสุนไหวก็ซ้อมไหวนะฮะ ก็ ซ้อมมือให้เกิดความชำนาญก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับแต่ว่าปืนพวกนี้แล้วนะครับ มีไว้เพียงแค่ปรามเหตุเฉยๆหรอกครับไม่ได้มีไว้เพื่อปราบปรามนะฮะ ปรามเหตุเฉยๆแล้วครับ ก็บางทีขโมยกระโจนได้ยินเสียงปืนก็ไปแล้วนะครับ ก็เพียงแค่คิดว่ามันแค่นี้ก็เอาอยู่นะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คิดง่ายๆนะครับ แต่ไม่ประมาทนะคิดง่ายๆแต่ไม่ประมาทนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ไว้วางใจได้นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับโลกเราก็พัฒนามามากๆนะครับในสมัยอดีตนะครับปืนขนาดเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับก็ บางทีก็ติดขัดบ้างขัดลำบ้างนะครับก็ไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่นะครับ ก็แต่ปัจจุบันนี้นะครับเทคโนโลยีนะฮะก้าวมาไกลมากๆเลยนะครับใครจะเชื่อนะครับว่าปืน.22นะครับกระบอกยังใหญ่กว่านะฮะและก็หนักกว่าปืน.380ด้วยนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะฮะ และระบบการทำงานก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้นะครับ วันนี้ก็เป็นการพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับเชิงเพื่อน เล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ไม่ต้องเอา สาระนะเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับว่ามุมมองของผมนะครับว่าการที่จะเลือกปืนเล็กๆนะครับตามที่บอกในข้างต้นนะครับบางคนก็ชอบเพราะว่ารสนิยมชอบจริงๆนะครับ บางคนก็ชอบเพราะว่าซื้อเป็นกระบอกที่2ที่3นะครับ บางคนก็ชอบแบบว่าโอ้โหซื้อกระบอกไหนก็ต้องเอากระบอกเล็กๆไว้ก่อนนะฮะ ก็เป็นรสนิยมของแต่ละบุคคลนะครับ เพื่อนๆก็คงจะได้ข้อคิดจากคลิปนี้นะฮะ บางทีปืนเล็กๆนั้นก็มีไว้ก็อุ่นใจดีนะครับ ซุกซ่อนไว้ตามในบ้านนะฮะซุกซ่อนใกล้ๆมือนะฮะกลางค่ำกลางคืนนะครับ ก็ หยิบจับฉวยได้อย่างรวดเร็วนะครับก็ยังดีกว่า เอามือเปล่าๆไปสู้กับขโมยกระโจนนะครับ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลคอมเมนต์ที่ดีๆนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็คงจะเอาไว้ประมาณเท่านี้นะครับส่วนคลิปหน้านะครับจะมีอะไรกันต่อก็ อย่าลืมติดตามกันนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็พบกันเมื่อกระดิ่งสั่นเตือนครับ ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ